สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่แสบครัวไทยในเบลเยียมอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้แสบจะมาทำน้ำแกงแดงหม้อใหญ่นะคะสำหรับทำขายในร้านอาหารนะคะ วันนี้แสบจะใช้กะทิจำนวนห้ากล่องนะคะ ตอนนี้เราก็มาเริ่มตัดกะทิกันได้เลยนะคะ แสบจะใช้กะทิจำนวนสี่กล่องนะคะ เทใส่ลงไปในหม้อนะคะ ตามนี้เลยนะคะสำหรับกะทิก็มีหลายแบบนะคะ ที่จะใช้แต่วันนี้แสบเลือกใช้เป็นกะทิแบบนี้นะคะ เพราะว่ากะทิแบบกระป๋องไม่มีนะคะ ของไม่เข้าในร้านนะคะ หลังจากที่เทกะทิจำนวนสี่กล่องนะคะ ลงใส่หม้อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของพริกแกงกันเลยนะคะ ตอนนี้แสบก็ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ แสบจะใช้วิธีการผัดพริกแกงเผ็ดก่อนนะคะ เพื่อให้เนื้อพริกแกงของเราละลายนะคะ และทำให้พริกแกงของเรามีกลิ่นหอมนะคะ เวลาที่เรานำไปทำแกงนะคะ ทุกคน แสบก็จะผัดประมาณนี้นะคะ ละลายเนื้อพริกแกงให้เข้ากับน้ำมันนะคะ ผัดให้มีกลิ่นหอมก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปแสบก็จะใช้กะทิจำนวนหนึ่งกล่องนะคะ ที่เหลือไว้เทใส่ลงไปผัดนะคะ แสบจะผัดวิธีนี้นะคะ เพื่อ ให้น้ำแกงของเรามีกลิ่นหอมนะคะ ตามที่แสบบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนาะทุกคน หากใครยังไม่เคยลองทำวิธีนี้แสบอยากให้ลองทำดูนะคะว่าพริกแกงของเรามีกลิ่นหอมนะคะ ทุกคน หลังจากที่คนส่วนผสมของพริกแกงกับกะทิได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแสบจะนำพริกแกงในกระทะนี้ไปเทใส่ในหม้อได้เลยนะคะ ทุกคน และนี่ก็เป็นหม้อนะคะที่แสบเตรียมไว้นะคะ เทส่วนผสมของพริกแกงลงไปในหม้อแกงใหญ่ได้เลยค่ะ ก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน วิธีการทำก็ง่ายๆเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ แสบทำขายในร้านอาหารนะคะ ทุกคน เราก็คนส่วนผสมนะคะ กะทิกับพริกแกงให้เข้ากันนะคะ แสบก็จะตั้งหม้อแกงทิ้งไว้นะคะ จนน้ำแกงของเราเดือดนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ แสบก็จะมาปรุงรสนำร่องไปนิดนึงก่อนนะคะ แสบจะใส่น้ำตาล หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ตามด้วยน้ำปลา หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ และรสดี หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับอัตราส่วนและส่วนผสมนี้แสบเติมไปก่อนนะคะ เวลาที่เราออกอาหารนะคะ หรือว่าออกแกงให้ลูกค้าเราก็จะต้องชิมอีกหนึ่งครั้งนะคะ หลังจากที่แกงของเราเดือดได้ที่แล้วนะคะ แสบก็จะยกลงแล้วนะคะ ทุกคนก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำน้ำแกงแดงหม้อใหญ่ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ แสบฝากกดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้แม่แสบครัวไทยในเบลเยียมด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ